สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Resident Evil 6 นะครับ โอเค กดเข้าเกมไปครับ แง่ไม่ได้แบบนี้ครับ โอเค เราก็จะไปแก้กันนะครับ ไปที่ Eset don32 Antivirus โอเค นะครับ กดเข้าไปที่เครื่องมือ การกักเก็บ โอเค แล้วก็กดคลิกขวา เรียกคืนไปที่ครับ ก็เรียกคืนที่เราลงเกม Resident Evil 6 ไว้นะครับ ลองนะว่า นี่ครับ โอเค ก็เลือก save โอเค save ก็ลองเข้าดูครับว่าเข้าได้ยังครับ โอ้ ยังไม่ได้นะครับ ก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับ ต้องเรียกคืนไปที่เหมือนเดิมนะครับ save ครับ โอเค ถ้ายังเข้าไม่ได้นั้นก็ไปก็ การตั้งค่าครับ ก็เข้าสู่การตั้งค่าชั้นสูงครับ เข้าไปคอมพิวเตอร์ ก็ การยกเว้นนะ กดเพิ่มครับ เพิ่ม ก็หาที่เราเก็บ Resident Evil ไว้ที่ไหนครับ ก็เข้าไปครับ เข้าไป เข้าไป นะครับ กดตกลงครับ เอาแนวนี้ไว้ครับ ตกลง กดตกลงครับ ลองเข้าเกมดูครับ เข้าเกมได้ครับ ดูสิครับ นะ โอเคครับ ช้าหน่อยนะครับ มาแล้วครับ เป็นภาษารัสเซีย ผมยังไม่ได้เปลี่ยนภาษาครับโอเคครับ แค่นี้เลยเหรอครับ